สวัสดีค่ะ สิพามา กินข้าวเหมือนเดิม พี่น้อง ข้าวเที่ยงจำจานเนาะมา
กินข้าวเหมือนเดิม
เมนูมื้อนี้พี่น้อง เฮีย
แย่
ตำถั่วนะคะ
แย่
น่ากินมากพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่ยังนี่ อันนี้ก็คือไก่ย่างเป็นตัวนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม แซ่บๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็คืออ่อมนะคะอ่อมหมูเนาะจ๊ะเนาะ เบิ่งหน้าตาเบิ่งพี่น้องจะแซ่บบ่ อันนี้ก็คือ ตำปลากุ้งสดพี่น้อง
อันนี้ห่อใส่
นี่จ้ะ ตำปลากุ้งสดนะคะ
ต้นไม้
หน้าตา น่ารับประทานมาก แป้ว นี่ค่ะ ตำข้าวโพดนะคะ โอ้ยรสชาติหน้าตาอยากให้เบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง ตำข้าวโพดนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ สั่งอาหารกิน 3-4 คนเลยพี่น้องในสั่ง อาจารย์เนาะ มาเลยจ้ามากินน้ำกันนะจ๊ะเนอ กับข้าวนะคะผ่านไปมาแวะได้นะคะร้านไก่ย่างวิเชียรนะคะ นะคะอย่างนะคะ ไก่ย่างวิเชียรนะคะ มารีวิวอาหารให้ดูนะคะวันนี้ ลืมขากล้องนะคะพี่น้องก็เลยรีวิวเฉพาะตัวอาหารนะจ๊ะเนาะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
อ้าว
อาจารย์มากินน้ำกันนะจ๊ะเด้อ เบิ้งพี่น้อง ร้านไก่ย่างวิเชียร ของหันเห็นว่าตัวที่เขากินได้แล้วเนาะมาเบิ้งวิธีย่างพี่น้อง โอ้ยนี่ปีก ไก่ย่างวิเชียรนะคะ เดี๋ยวนะคือวิธีย่าง เพื่อให้ไก่สุกนะคะ น่ากินมากเลย เฮ็ดจังไดมันจังสุกเนาะพี่น้องโอ้ยเฮากับพริกใส่พริกขัวเนาะกำลังเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะมันจะสุกทั่วถึง เอาพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเตาเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะ คนย่างไก่ย่านกล้องพี่น้องพารีวิวเบิ่งไก่ย่างซื่อๆคนย่างก็อยากอายเนาะครับ ดูว่าเห็นพริกบ่นั่นขนาดคือหยังนี่ปึ๊บปึ๊บไปเลยจ้ะพี่น้อง ทำให้ไก่มีรสชาติหอมแล้วก็ เหลืองนะคะหารับประทาน เอาสองอันเด้อ จ้า เลี้ยงอุ้ยหุยเลยพี่น้องวันนี้ อย่างไฟอ่อนๆนะพี่น้อง อ้าว สุดยอด เคล็ดลับของคนอยู่เด้เนี่ยจ้ะไก่ย่างเพิ่น มันมีสูตรมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่แล้วจ้ะเนาะ ย่างจังได๋ให้หอมให้สุกง่ายแล้วจ้ะเนาะ